โพดโพพี่น้องเขากระตาบ่เบิด ถือมาจังได้เนาะบาด โหดโพโหดบางจ้ะดอกเห็ด ดอกใหญ่ เอาเมื่อใดจังใดบาดนี่ โอ้โห โอ้ย ตาหน่อยตา ทีละเห็ด เต็มกระตา หน่อยๆที่หน่อยๆก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ เก็บแซ่บเด้อจ้ะ เต็มกระตาข้าวเดียว เก็บไปพอสิบนาที หลายหลายพี่น้องเอ้ย เก็บไปใส่ ขาย เขาก็บ่อยากซื้อดอกจ้าไผก็เก็บคือกัน จะให้เขากินที่ซื้อเรียนไว้โพด ถามว่าเอาขี้เบอร์โอ้ยแย่งกันหัวหวาพุ่นแล้วเนาะ ให้กินไปเก็บได้หลายเฮาก็แบ่งกันกิน เพราะว่าเห็ดมันก็ออกทุกปี กินบ่ทนเฮาก็แบ่งหมู่ เห็ดบ่เป็นแต่หนึ่งเก็บไว้ก็สิบ่หนึ่งเด้อจ้ะ มันเป็นเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดปวกอันหนึ่งอยู่จ้ะ เห็ดเพาะอันนี้สิ เก็บไว้กินยามเฮาบ่มีอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดดินเห็ดถ่านเห็ดอันนี้บ่เก็บจ้ะ พี่น้อง เป็นควายอยู่เป็นงามเพื่อเป็นควายอยู่ เอาเถอะ ว่านี่เป็นกระดอกหน่อยๆได้เนี่ยเป็นถือฝนเมื่อคืนนี่ ดอกเบ้อเลอเลย เห็ดถ่านจะเห็ดถ่าน สองดอกว่าแม่นสิเต็มกระตาบ่จ้ะพี่น้องจ้า สองดอก สองดอกเต็มกระตา โคตรโพ่อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้าง ดอกหนึ่ง โอ้โหมีดอก ใหญ่ด้วยจ้ะ ดอกน้อย กำลังแกงแสบด้วยจ้ะนี่ แกงแสบหนึ่งก็แสบ น้ำปุดปุดเพียงแต่เพิ่นออกเป็นสีดำเท่านั้นละจ้ะแต่ถือน้ำแล้ว แต่ความแสบก็แสบอยู่จ้ะ โอ้ดอกนึงพี่น้องจ้า โอ้ย คือเห็ดถ่านด้วยจ้ะ สี่ดอก เต็มกระตาอีหลีเลยจ้ะ หอยเพิ่นมันบ่เคลียร์ใบใหม่ออกบ่เห็นเลยจ้ะ ทาน ทานเห็ดถ่าน เคลียร์ตรงไหนละจ้ะ ฉันก็ไม่อยากเคลียร์ค่ะโอ้ยดิพี่น้องจ้า ห้อยขึ้น ฮะ จ้ะ โอ้ แกงแซ่บด้วยจ้ะแนวนี้ พี่น้อง อ๋อ เอ๊ะ พอแล้วจ้าพี่ อ๋อสองดอกเฮี้ยงกันเลยพี่ สวยด้วยจ้า นี่ อ๋อ ทับเอาโลด อ๋อ อันนี้ถ่ายรูปกันเลยจ้า พี่น้อง มันซ่อนบ่จ้ะ ซ่อนบ่จ้าดอกมันมันจิละ ดอก กำลังอ้ออ้อเลยเด้อแบบนี้ โอ้เรื่องกระไรพวกนี้ นี่จ้า โอ้ เป็นหมูเลยเด้อจ้า ขออภัยเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ดงเห็ดถ่านจ้าโอ้ โอ้ตุบุติบิอยู่น้องมึง นี่ที่ละค่ะ นี่จ้ะ บุ่มจิมบิมอยู่ โอ้ เป็นบุ่มจิมบิมอยู่คุณ ป๊าด ป๊าด โอ้งามแท โอ้ ซ้ำหนึ่งควบโอ้ยมดแดงพี่น้องโอ้ยโอ้ย อันหนาไปใส่มดแดงตายตายตาย ซ้ำนี่ควมเพิ่นควมงามเด้อค่ะบ่ทันบานบ่ทันบ่ทันบานแห้งนะจ๊ะ แล้วก็ ตุ่มโผล่ขึ้นมาเนาะ โอ้ย น้องจ้า มดกัดขออภัยด้วยจ้ะกล่องกระส่ายไปทั่ว จ้ะ ดีล่ะ สุดยอด สุดยอดเด้จ้ะนี่ มันธรรมดาเด้อ เขาป่าค่ำๆก็ยังได้น้ำมูอยู่จ้ะ เต็มกระตาละข้าวเดียวค่ะ นี่ เป็นดอกใหญ่เนาะ โอ้ยมีดไปใส่ละ โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นห่างหมดขนาดไปตรงห่างหมดพอดีพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปาดเห็นมาตั้งสี่พี่น้องจ้างแม่ ปาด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 อีกแล้วค่ะ โอ้ย มันปาดตรงนี้เด้อจะปาดตรงพูน พี่ มันอยู่พี่ค่ะ ซุกซ่อนอยู่พี่ค่ะพี่ ปาดดอกบางไงเด้อจ้ะ นี่จ้า ไปมาเอาไปกิน ใครเนาะสิอยาก หนึ่งเฮ็ดทานเนาะบ้านนี้เนาะ สิไปแจกผู้ใดเนาะ ของนี่อิ่มล่ะ ว่านนี่ก็หนึ่งละจ้ะ ว่านนี่โอ้ยนี่ก็ดอกน้อยๆต้นกระโพนี่ โมเห็นเกือบเหยียบจ้ะ ว่านกันหนึ่งราคาหนึ่งตำแจ่วแซ่บแซ่บหนึ่งเฮ็ดเพาะเฮ็ดทานล่ะก็ ดอกกระเจียวบอดอันนี้ ดอกใหญ่โพดพี่โพ โพดโพได้จ้ะบอดเดี๋ยวไปพุ่นก็ยังโพโพขึ้นอีกอยู่พัดโท จะได้ออกเมื่ออยู่บ่ค้ามือนี้เต็มกระตาเลยจ้ะพี่จ้ะ เต็มกระตาเลยจ้ะ โอ้ย เว้าเล่นด้วยค่ะ เพราะว่าเรามองไปทางโน้นก็เห็นโผล่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ พี่ค่ะพี่ค่ะ ดี นี่พี่ล่ะ โอ้ย ดอกความพอกินด้วยจ้ะนี่ ความพอกินล่างก็ง่ายเนาะแนวนี้ สะอ่อนเด้ น้องจ้า เฮ็ดทาน โอ้ย ยายสิกินก็อีสันเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากกินมาเอาเด้อจ้ะเด้อ บ้านใกล้เรือนเคียง ลูกไก่ก็สิกินบ่ได้ดอกจ้ะ โอ้เต็มกระตาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ โห โผล่แล้วพูดโผล่แล้ว มีอีกไหมคะ มันได้ออกมันก็ออกเป็นมูยังสิต้นละค่ะ หาเฮ็ดทานหนึ่งยางมวนเด้อจ้ะมันเป็นได้ออกเลย อ๋อโถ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  จะดอกหนึ่ง เอา เอาอยู่นี่ละคลิปเดียวจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดทานอย่างเดียว จ้ะ โอ้ย ตะกร้าแล้วจ้ะ <coughs> ขออภัยด้วยจ้ะ เขาป่ากัน น้ำก็บ่ได้เอามากินเด้อค่ะว่าสิย่างมาซองซื่อๆ ว่าเพิ่นสิมีบ่เห็นทางอื่นเพิ่นออก <coughs> เอากระตามามาพอดอกนี่จ้ะ สองดอกอีกจ้ะละเนี่ย นี่จ้ะ ดอกนี่ขาเพิ่นหลุด ขาเพิ่น ดอกเพิ่นจ้ะ โอ้ย มันซึมแล้วค่ะ หาอีกหาอีกโอ้นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง โอ้อยู่ข้างกันนี่เด้ โอ้ยฉันก็บ่เห็นนะจ๊ะ โอ้ มันมวนมวนมวน น่าจะพี่น้องจ้าโอ้ย เก็บเห็ดหมองเดียวเต็มกระตา เก็บซอยแน่ค่ะ นี่พี่อีกค่ะ ที่โท ที่ทั้งกะละมังแตก โอ้ยคุณ สองดอกค่ะ นี่ โพดใหญ่โพล้นกระตาแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ล้นกระตาเลยเด้อจ้ะ